วิดีโอนี้เป็น part ที่ 3 ต่อจากวิดีโอ Resident Evil Village เนื้อเรื่องตอนเดียวจบใช่เหรอนั่นน่ะสินั่นน่ะสินะครับ ฉะนั้นแจ้งเตือนกันเหมือนเดิมว่าเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในตอนจบด้วย ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้เล่นเกมนี้ หรือว่ายังไม่รู้เรื่องราวดังกล่าวก็ข้ามไปก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อหาหลักๆนั้นเราจะมาพูดถึงประวัติของ Alcina Dimitrescu กับลูกๆของเธอ แต่ว่าผมขออนุญาตแถมประเด็นเกี่ยวกับหมู่บ้านให้ฟังกันก่อน เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจบริบทที่เกิดขึ้นที่นี่ ทั้งนี้ตัวเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เล่าเราตรงๆ แต่ว่าผมวิเคราะห์เอาจากหลักฐานต่างๆที่มีนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมสงสัยแม้ว่าจะเล่นจบแล้วก็คือตัวเกมนั้นเปิดมาด้วยความเชื่อความงมงายของชาวบ้าน คือตั้งแต่ฉากรถคว่ำแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นอีกาได้เห็นการบูชายัญสังเวยสัตว์เหล่านี้ ได้เห็นการหายตัวไปของชาวบ้าน สภาพบ้านที่พังเสียหาย หรือจะเป็นลักษณะของอาคารของใช้ระบบไฟฟ้า เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ นั้นเหมือนจะพาเราย้อนกลับอดีตไปในยุค 80 เลยด้วยซ้ำแม้จะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างในหมู่บ้านก็ชวนให้เราอดคิดเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆทั้งๆที่เหตุการณ์ในเรื่องทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในปี 2021 แล้วแท้ๆนอกจากนั้นยังมีประเด็นคำพูดของคุณยาย หรือว่าคุณก็รู้ว่าใครคนนี้อีกด้วยนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไหนจะเป็นรูปปั้น Maiden of War การแสดงออกของเลโอนาร์โดพ่อของเอเลนาหรือว่าแม้แต่ยูเลียนเองก็ดูเหมือนจะไม่ต้อนรับคนนอกกฎข้อห้ามไม่ให้ชาวบ้านอ่านหนังสือพิมพ์จากโลกภายนอกโดยมิรันดาที่เราได้รับการยืนยันเรื่องนี้จากบันทึกอันนึงในโรงฆ่าสัตว์ ไหนจะเป็นข้อมูลบันทึกของลุยซ่าที่เขียนว่าพวกมันพังเข้ามาอีกแล้ว เอาปศุสัตว์ไปมากขึ้นอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันว่าเราคงไม่รอดผ่านหน้าหนาวไปได้ เออร์เนสก็ยังหายไปอีกด้วย เราหาที่ไหนก็ไม่เจอ คุณแม่มิรันดาทอดทิ้งเราไปแล้วหรือเปล่า รวมทั้งฉากรวมตัวกันของผู้รอดชีวิตกับคำพูดของแอนทอนที่ย้ำเรื่องการพบเจอคนที่มาจากนอกหมู่บ้านนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งต้องห้าม
The fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed.
Quiet, Anton.
อีกทั้งคำพูดของลุยซ่าที่ยืนยันว่าชาวบ้านเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆพวก monster จึงโจมตีพวกเขา
Can someone please tell me what the hell is going on here?
We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us.
ทั้งนี้ถ้าเราลองพิจารณาจากภูมิประเทศดีๆนะครับลักษณะของหมู่บ้านนั้นเป็นเหมือน pocket ที่โดนภูเขาห้อมล้อมเอาไว้ นั่นทำให้เมื่อเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาประกบกัน ผมจึงมองว่ามิรันดาที่อยู่มากว่า100 ปีได้เข้าครอบงำหมู่บ้านแห่งนี้ครับโดยวางตัวให้เป็นศาสดา ซึ่งในระหว่างที่พยายามทดลองค้นหา vessel หรือภาชนะให้กับลูกสาว เธอก็ได้สมาชิกมาเพิ่มทั้งคาวอัลซิน่าดอนน่าและก็มอโร ทั้ง 4 คนก็ต่างได้รับหน้าที่ดังกล่าวนะครับแต่ว่าด้วยผลข้างเคียง มันจึงทำให้ผู้ที่โดนทดลองกลายสภาพเป็น Lycan เป็นแวมไพร์กระหายเลือด พวกมันบางส่วนถูกขังเอาไว้ แต่ว่าบางส่วนก็โดนปล่อยออกมาให้โจมตีหมู่บ้าน เพื่อฝังความกลัวให้กับคนที่นี่ครับ ในตอนนั้นเองที่พระแม่มิรันดาออกมาแสดงเป็นผู้ช่วยเหลือปกป้องทุกคนเอาไว้ กระบวนการนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเข้านะครับ ชาวบ้านก็เริ่มศรัทธาในตัวมิรันดา ก่อเกิดเป็นศาสนาที่มีหญิงสาวผู้นี้เป็นศาสดา และมีสี่ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหมือนศาสนทูต นับตั้งแต่นั้นไม่ว่ามิรันดาจะสั่งอะไร ชาวบ้านก็ไม่อาจจะปฏิเสธ เพราะว่าพวกเขาเชื่อไปแบบนั้นแล้วนะครับ ทั้งๆที่คนที่ปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาก็มีต้นตอมาจากมิรันดานั่นเอง เรียกได้ว่าเธอกุมอำนาจทั้งหมดภายในหมู่บ้านเอาไว้คำสั่งต่างๆของเธอจะเป็นคำประกาศสิทธิ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นการห้ามเสพข่าวจากภายนอกห้ามเจอคนที่มาจากที่อื่นหรือว่าจะเป็นส่วยก็ต้องส่งนะครับซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าเธอและลูกๆจะ request ของที่ต้องมาสังเวยอยู่เรื่อยๆอย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเป้าหมายสูงสุดของเธอก็ยังเหมือนเดิมครับนั่นก็คือการตามหาผู้ที่ถูกเลือกมาเป็น Vessel แล้วก็ชาวบ้านก็ตกเป็นเหยื่อในการทดลองเหล่านั้นทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมจู่ๆหญิงสาวจึงเลือกที่จะฆ่าล้างบางหมู่บ้านทั้งๆที่อุตส่าห์ครอบงำมาเป็นร้อยปีคำตอบก็ได้เฉลยเอาไว้ในเนื้อเรื่องแล้วนั่นแหละครับเพราะว่าภารกิจของเธอทำสำเร็จแล้วมิรันดาค้นพบภาชนะที่เหมาะสมให้กับลูกสาวของเธอนั่นก็คือโรสนั่นเองการที่จะเก็บคนพวกนี้เอาไว้ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไปนี่คือบริบทของสถานการณ์ในหมู่บ้านตามแนวคิดของผมนะครับนอกจากนั้นขอแถมอีกนิดนึงก็แล้วกันในฉากพูดคุยกันของชาวบ้านลุยซ่าบอกว่าสามีของเธอออกไปขอความช่วยเหลือและยังไม่กลับมาทั้งนี้ชะตากรรมของสามีเธอนั้นระบุเอาไว้ในจดหมายฉบับนี้ครับ
Where is your husband? Did they?
No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help.
บาดแผลสาหัสผมคงอยู่ได้อีกไม่นานผมได้ยินเสียงพวกมันเดินไปมาด้านนอกพวกมันแทบไม่สะทกสะท้านตอนผมยิงผมรู้สึกว่าพวกมันกำลังล้อเล่นกับผมอยู่พวกมันไม่ใช่หมาป่าแต่ผมก็ไม่ยอมหมอบเหมือนหมาหรอกนะถ้าผมไปให้ถึงกังหันน้ำเก่าได้ผมก็จะหยุดพวกมันได้ผมปกป้องคุณได้นะใกล้มากแล้วบ้าจริงผมหนาวจังขาก็ไม่ยอมขยับผมขอโทษจริงๆนะลุยซ่าได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย ใช่แล้วล่ะครับศพตรงหน้าเราก็คือสามีของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองเอาละครับคราวนี้เรามาทำความรู้จักตระกูลดิมิเทรสผ่านการสำรวจภายในปราสาทและหลักฐานอื่นๆในตอนจบว่าสุดท้ายแล้วพวกเธอเป็นใครและมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันครับ เริ่มต้นกันที่ภาพแรกที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับนั่นก็คือภาพของลูกสาวทั้ง3คนได้แก่เบลล่าคาซันดราและก็เดเนล่าแน่นอนว่าคนในภาพนั้นยังเป็นสาวๆในตอนที่พวกเธอยังอยู่ในสภาพปกติ ข้อมูลที่ 2 เป็นบันทึกที่อยู่ใกล้ๆกับรูปภาพเลยครับซึ่งจริงๆแล้วบันทึกนี้ผมเคยเล่าไปแล้วในวิดีโอวิเคราะห์เนื้อเรื่องตัว demo นะครับแต่ที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือพอเรารู้วันที่และปีที่เกิดเหตุโดยถ้าเรา assume ว่ามันคือปี 2021 ข้อความในบันทึกก็ทำให้เราได้เห็นว่า 5 มกราคมยังมีการส่งชาวบ้านให้เข้ามาในปราสาทโดยตัวละครที่มีชื่อว่าเรดนิกและวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเดอะดูคก็ได้เข้ามาเจรจาธุรกิจซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเวลาไม่กี่วันก่อนที่ครอบครัววินเทอร์จะถูกพาตัวมานั่นเอง ข้อมูลที่ 3 บันทึกในปี 1958 ของแม่บ้านคนหนึ่งที่มีใจความโดยสรุปว่าคนที่ทำงานในปราสาทดิมิเทรสล้วนเป็นผู้หญิงเธอได้บรรยายเรื่องความเกรี้ยวกราดของบรรดาลูกสาวกับความกลัวอากาศหนาวของพวกเธอและอาถรรพ์ห้องใต้ดินที่ลือกันในหมู่พนักงานว่าถ้าถูกส่งลงไปจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีก ต่อไปข้อมูลอันดับที่ 4 เป็นเอกสารที่ได้หลังจากเอาชนะเบลล่าได้แล้วครับ ใจความบอกว่าถูกส่งไปที่ห้องใต้ดินอีกคนแล้ว เธอแค่ทำซุปหกนิดหน่อย ใครๆก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกส่งลงไปที่ห้องใต้ดิน เราจะไม่มีวันได้เห็นคนคนนั้นอีก พวกเขาจะดูดเลือดออกและวิญญาณของเราจะถูกสาปให้ร่อนเร่ไปตามโถง ฉันไปตามหาเธอและตอนที่ฉันพบเธอ ร่างของเธอก็เหลือแค่หนังหุ้มกระดูกและกำลังแทะซากศพหนู คราวหน้าคงถึงคราวฉันแล้วล่ะ ข้อมูลอันดับที่ 5 ได้จากการสำรวจโรงกลั่นไวน์นะครับ ที่แม้จะมีถังไวน์อยู่ก็จริง แต่นอกเหนือจากนั้นมันก็นองไปด้วยเลือด ศพ และก็ซอมบี้สายพันธุ์ที่มีเฉพาะในปราสาทเท่านั้น ลักษณะเฉพาะจะคล้ายกับเอกสารฉบับที่ 4 เลยนะครับ พวกมันผอมแห้ง แต่มือนั้นจับอาวุธเพื่อเปิดบาดแผลของเหยื่อ เป้าหมายก็คงเพื่อดื่มเลือดตามสัญชาตญาณผู้ติดเชื้อเหล่านี้ ข้อมูลอันดับที่ 6 นะครับ ซีนดักฟังการคุยโทรศัพท์พร้อมกับความเกรี้ยวกราดของอัลซีนาหลังจากที่เธอได้สูญเสียลูกสาวไปคนหนึ่งด้วยฝีมือของอีธาน ในตอนนั้นเองพระเอกของเราก็จะเข้าไปสำรวจในห้องแต่งตัวห้องนี้ เราก็จะได้เจอกับไดอารี่ของอัลซีนาที่ตัดพ้อกับตัวเองไว้ดังนี้ครับ มาเธอมิรันดาให้เราทุกคนเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของพ่อเด็ก แค่นึกถึงภาพการพบปะครอบครัวฉันก็กลัวจนตัวสั่นแล้วเพราะคิดว่าฉันได้รับการปฏิบัติดุจพี่สาวของคนเลวพวกนั้น โดยเฉพาะไฮเซนเบิร์ก ไอ้เลวนั่นมันคงรู้จักมารยาทซะบ้างถ้าทุกคนตบหน้ามัน ถ้าแม่ไม่ห้ามไว้ฉันคงหั่นมันเป็นริบบิ้นไปแล้ว ทำไมกัน ทำไมแม่ทำกับฉันเหมือนทำกับพวกมัน แม่มอบปราสาทนี้ให้ฉัน ลูกสาวที่เชื่อฟังและชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ใช่คนโปรดของแม่แล้วเหรอ ฉันไม่ใช่คนพิเศษของแม่อีกต่อไปแล้วสินะ ฉันอยากได้เครื่องดื่ม เอาละครับ ต่อไปเอกสารฉบับที่ 6 นั้นสำคัญมากๆครับ มันถูกเก็บเอาไว้ในอาคารโซนห้องสมุด ซึ่งเนื้อหานั้นบรรยายว่า 1 วันหลังการรักษาเด็กหญิงทั้ง 3 หยุดเคลื่อนไหว พวกเธอดูเหมือนจะเกือบตาย แมลงบินออกมาจากปากของพี่คนโต ปรากฏว่ามันเป็นแมลงวันธรรมดา 2 วันหลังการรักษาร่างของทั้ง3ปกคลุมด้วยแมลงวัน ปรากฏว่าแมลงวันพวกนั้นกำลังกินเนื้อของพวกเธอ เมื่อเปิดหน้าต่างออกแมลงวันจำนวนหนึ่งตกลงมาตายบนพื้น ดูเหมือนความเย็นจะกำจัดพวกมันได้ ฉันรีบปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้แมลงเหล่านี้ต้องอ่อนแรงลงไปอีก 4 วันหลังการรักษาร่างทั้ง3ถูกแมลงกินไปจนเกือบหมดแล้ว ที่เหลือก็เป็นเพียงมวลสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์แห้งเหี่ยวสีดำมืด พอถึงช่วงบ่ายพวกแมลงก็เริ่มเปลี่ยนสี แมลงวันที่อยู่รอบๆใบหน้าสีซีดลง ส่วนพวกที่อยู่รอบๆริมฝีปากกลับกลายเป็นสีแดงฉาน 6 วันหลังการรักษาฝูงแมลงกลายสภาพเป็นร่างมนุษย์อีกครั้ง เด็กหญิงทั้ง3คนตื่นขึ้นและมองดูฉันราวกับทารกแรกเกิด ฉันสัมผัสได้ถึงสายสัมพันธ์ระหว่างเรา สายสัมพันธ์ของแม่และเด็ก ฉันตั้งชื่อให้พวกเธอแล้ว เบลล่า เดนิเอล่า และแคสซันดรา ทั้งนี้พอเราลองดูภาพประกอบจากเอกสารฉบับเดียวกันนะครับ คนที่เข้ามารักษาเด็กสาวทั้ง 3 คนก็คือมาเธอร์มิรันดา และในมือของเธอก็คือโตอ่อนคาดูที่ป้าแกทดลองมาหลายปี ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ผมยังเชื่อว่าพวกเธอทั้ง 3 อาจจะเป็นพี่น้องกันจริงๆ และอาจจะเป็นลูกแท้ๆของอัลซีนานั่นแหละครับ เหตุผลอะไรเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายวิดีโอจะมาสรุปให้อีกทีนึงนะครับ นอกจากนั้นประเด็นที่สำคัญที่เราได้จากเอกสารดังกล่าวก็คือจุดอ่อนนะครับ ในวิดีโอเนื้อเรื่องในตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเพราะแสงหรือเปล่าที่ทำให้พวกเธออ่อนแอลง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าเอกสารฉบับนี้ระบุชัดเจนนะครับว่าจุดอ่อนก็คือความเย็นนั่นเอง
Why? Why would you do this? You really want to kill me? Ah! It's so cold. Ah! A dream! This is a dream. Oh, damn! I don't want to die.
I'm sick of bugs.
ต่อกันที่ข้อมูลอันดับที่ 7 นะครับ เมื่ออีธานขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาของปราสาท เราจะเจอทั้งแผนที่สมบัติที่เป็น Side Activity และบทความสั้นๆ อีกแผ่นที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับมีดเล่มหนึ่งว่า ได้ยินมาว่าในปราสาทมีสิ่งที่เรียกว่ามีดแห่งดอกไม้มรณะ มันได้ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง มีดนี้เป็นของเก่าจากยุคกลางที่เคลือบส่วนผสมของยาพิษหลายชนิดจากทั่วทั้งทวีป ว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สังหารปีศาจและสัตว์ประหลาด ฟังดูน่าสนใจนะ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ซึ่งมีดเล่มนี้ก็คือมีดที่ทำให้อัลซีนากลายร่างเป็น Mutate Form จนนำไปสู่การต่อสู้ในซีนสำคัญของฉากปราสาทในที่สุดครับ
You ruined everything!
ต่อไปจะเป็นข้อมูลที่พลัดหลงไปอยู่ในอีเวนต์ช่วง episode บททดสอบนะครับที่ข่าวให้เราฝ่าฝูงไลแคนไปเอาโหลอันสุดท้ายออกมา ซึ่งเมื่อทำสำเร็จ เส้นทางกลับเราจะใช้เรือล่องมาตามสายน้ำเล็กๆ กระทั่งบริเวณทางขึ้นมันจะมีทางเลี้ยวลงไปยังห้องขังใต้ดิน ในนั้นนอกจากซอมบี้แล้วนะครับเรายังได้เจอกับเอกสารที่มีหน้าปกเขียนว่าบันทึกผลการทดลองการฝังคาดูให้กับผู้ทดลองหมายเลข 174-181 ผลการทดลองเรียงลำดับเอาไว้ดังนี้ครับผู้ทดลองหมายเลข 174 มิไฮเอ็ม คุณสมบัติเพศชาย ช่างทำเครื่องเงิน มีแผลเป็นจากโรคปอดบวม ผลลัพธ์ความดึงดูดต่ำ คาดูไม่ยอมโต ร่างกายแปรสภาพ การรับรู้ลดลง ในวงเล็บเขากลายเป็นไลแคนในที่สุด ตอนนี้ได้ส่งไปยังทุ่งแล้ว ผู้ทดลองหมายเลขที่ 177 เบอร์นาเดตบี คุณสมบัติเพศหญิง อายุ 21 ปี ไม่ประกอบอาชีพ ไม่มีประวัติการป่วยไข้ ผลลัพธ์ตาย ผู้ทดลองหมายเลขที่ 181 อัลซีนาดี คุณสมบัติเพศหญิง อายุ 44 ปี เชื้อสายขุนนาง เธอไม่ได้มาจากหมู่บ้าน มีโรคประจำตัวเป็นโรคเลือดที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ผลลัพธ์ความดึงดูดสูงมาก ไม่สูญเสียการรับรู้ ควบคุมการแปรสภาพร่างกายได้ตามอำเภอใจ ใช้กระบวนการการควบคุมการรับรู้แล้ว และได้ส่งไปสังเกตการณ์ฉะนั้นข้อมูลจากบันทึกอันนี้ทำให้เราแน่ใจได้ว่ามิรันดานั้นทดลองคาดูกับมนุษย์แล้วมาไม่ต่ำกว่า 181 คนนะครับ อีกทั้งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าก่อนจะได้ลูกๆทั้ง 4 มาช่วย เธออาจจะมีทีมหรือว่าคนรู้จักที่คอยช่วยงานอยู่ก็เป็นไปได้ ข้อสังเกตอีกอย่างก็คือ คนที่ตอบสนองคาดูจากทั้ง 3 คนนั้นดูเหมือนว่ามนุษย์ที่มีโรคประจำตัวจะสามารถทนต่อการฝังตัวอ่อนได้ครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับมนุษย์ปกติจะตายทันทีเมื่อรับปรสิตดังกล่าวเข้าไป เอาละครับ และก่อนจะไปถึงบันทึกที่สำคัญที่สุดอันสุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีต่างๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ advice.co.th นะครับ โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมนั้นทาง Advice มีโค้ด TMWOF5 ที่สามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของต่างๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์ หูฟัง CPU เครื่องปริ้นคีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ข้อมูลอันดับที่ 9 บันทึกในห้องทำงานมิรันดาได้รายงานสรุปผลการทดลองของอัลซินาดิมิเทรสเอาไว้ดังนี้ครับ ความดึงดูดคาดูผลลัพธ์น่าพอใจที่สุด การทำงานของสมองปกติ อัตราฟื้นฟูรวดเร็วมาก การรักษาบาดแผลภายนอกนั้นทำได้ในไม่กี่วินาที และงอกกรงเล็บได้ทันทีฟื้นฟูเร็ว แถมยังมีร่างกายที่ขยายขนาดเพิ่มขึ้นด้วย หมายเหตุโรคเลือดตามกรรมพันธุ์ทำให้ตัวอย่างต้องกินเลือดและก็เนื้อมนุษย์เป็นประจำ เป็นที่น่าสงสัยว่าหากการฟื้นฟูไม่สมดุล เธออาจจะกลายพันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ ทว่าอัลซีนาก็เป็นภาชนะที่ไม่เหมาะกับเอวา ฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับอัลซีนาดิมิเทรสก็คือหญิงสาวตระกูลขุนนางที่มีโรคเลือดทางพันธุกรรมที่อาจจะรุนแรงระดับหนึ่ง ส่งผลให้เธอพาลูกๆของตนเองทั้ง 3 คนมารักษากับมิรันดาครับ โดยหารู้ไหมว่าทั้งหมดคือการทดลอง แต่ว่าในที่สุดแล้ว แม่และลูกๆก็รอดชีวิตมาได้ แถมยังได้ชีวิตอมตะกลับมาด้วย นั่นทำให้เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอัลซีนาจึงเป็นหนึ่งในคนที่ภักดีต่อมิรันดามากที่สุด เธอพร้อมจะรับคำสั่งโดยไม่มีข้อกังขา จะมีขุ่นเคืองก็แค่ประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของลูกแท้ๆทั้ง 3 คนเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือ ในเอกสารทดลองนั้นไม่ได้ระบุนามสกุลเต็มๆของอัลซีนาเขียนไว้ก็แค่ดีเท่านั้น แถมยังบอกว่าเธอไม่ได้มาจากหมู่บ้านอีก ทีนี้พอไปผนวกกับข้อมูลในไดอารี่ที่เจ้เขียนด้วยตัวเอง โดยเฉพาะการได้รับมอบปราสาทมาจากมิรันดา มันจึงทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าดิมิเทรสไม่ใช่นามสกุลตั้งแต่แรกของเธอ แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนให้เข้ากับนามสกุลของเจ้าของปราสาทตัวจริงอย่างอัลนิกาดิมิเทรสที่เป็นคนสืบเชื้อสายคนสุดท้าย และนี่ก็คือข้อมูลและก็ทฤษฎีทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้เนื้อหาบางส่วนต้องย้ำอีกทีว่าเป็นเพียงแค่สมมติฐานจากที่ผมวิเคราะห์เท่านั้น ผิดถูกยังไงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ท้ายสุดวิดีโอนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ